สวัสดีครับพบเก่งเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ เก่งเครื่องมือช่าง by เก่งแอร์นะครับวันนี้ก็อยู่กับ vac ของ Tesco Vac นะครับ ตัวใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ tvac mini นะครับ tvac mini Testo นะครับ อันนี้ มาตรฐาน USA นะครับ Made in USA นะครับ ถามว่าตัวนี้ขายของอะไร <laughs> ก็ แน่นอนครับ ถ้ารู้จักผมก็ต้องรู้จัก Tesco Vac เป็นอย่างดีนะครับ ก็ตัว tvac mini มันก็จะมาพร้อมกับตัว vac นะครับ tvac mini นะ แล้วก็ เปิดมาก็คือใส่ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ ในนี้ก็จะโชว์อยู่ว่ามันมี แบตเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว
ไม่ไปยุ่งเขา
ข้อต่อนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
รถ ข้อต่องอ 45 องศานะครับ ก็จะสามารถต่อกันแบบนี้ ทำให้ดูนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะต่อหลบนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ฝั่งนี้มันจะมีฝั่งกดลูกศรกับฝั่งธรรมดานะ แล้วแต่ชอบว่าฝั่งไหน แต่ส่วนใหญ่จะต่อกันแบบนี้นะครับ แนะนำวิธีใช้แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ไปต่อที่แบบนี้นะครับ ตัวแว็กไม่ค่อยแนะนำให้ต่อที่เกจนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้สาย นะครับ สายหรือว่าน้ำมันที่ค้างสายเข้าตัว tvac mini นะครับ ไม่ค่อยแนะนำที่ต่อที่หัวเกจเท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำต่อผ่าน 3 ทางนะครับ ผมแนะนำ3ทางตัวนี้เลยครับ3ทางตัวนี้เลยนะครับ 3 ทางแบบมีบอลวาล์วนะครับ
เขากำลังพูดอยู่
ถ้ามันอยู่ที่เกจก็แนะนำต่อตรงที่เกจได้นะครับ3ทางมีบอลวาล์วข้อดียังไงคือมันสามารถต่อแล้วก็ปิดวาล์วได้ในฝั่งที่เราจะวัดนะครับ อย่างเช่นตัว tvac mini ตัวนี้เลย ไอตัวนี้ 45 องศาผมก็จะไม่ได้ใช้แล้ว นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะต่อฝั่งนี้เลย นะครับ ต่อฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะต่อที่แว็กก็ได้ แต่จริงๆไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าการต่อที่แว็กเนี่ยความร้อนจากตัวแว็กที่เราแว็กไปเนี่ยมันสามารถถ่ายเทความร้อนมานะครับ มันสามารถใส่เทความร้อนมานะครับ แล้วทำให้ตัว tvac mini เนี่ยมันเสื่อมได้นะครับ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น สังเกตนิดนึงนะครับ มันจะเป็นลูกศรนะครับ ลูกศรกดนะครับ ก็ ถามว่ามีไว้ทำอะไร ก็มีไว้สำหรับสายนะครับสาย service นะครับ R22 ที่มีลูกศรเข้าไปกดเนี่ย มันสามารถกดได้นะครับ มันสามารถกดได้นะ อันนี้ตรงกลางเราก็ไปเข้าที่เกจนะครับ ตรงกลาง นะครับเกจตรงฝั่งด้าน low ก็ได้นะครับ ที่จะเข้ากับตัว เครื่องปรับอากาศเพื่อทำการแว็กนะครับ พอเราแว็กเสร็จแล้วเราก็ปิดที่บอลวาล์วนะครับ ก็เช็ครั่ว ที่ดูไมคอนตรงนี้ที่ค้างอยู่ พอเราแว็กได้แล้วเราก็ปิดมัน เราเพื่อเช็ครั่วในระบบว่าระบบที่เราทำเนี่ย มันโอเคแล้วยัง มันมีรอยรั่วรอยซึมตรงไหนไหม แต่ที่สำคัญนะครับ เวลาใช้ไปเนี่ยลูกยาง ของเกจนะครับ ทุกจุดนะครับ ควรเปลี่ยนถ่ายด้วยนะครับ ว่าเวลามันฉีกขาด เพราะจุดนี้แหละที่จะทำให้ มันระบบมันรั่วนะครับ ก็ส่วนหนึ่งด้วยที่มันขึ้นไมคอนมาเล็กๆน้อยๆก็ส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ อ่ะงั้นก็ฝาก tvac mini นะครับ จากเครื่องมือช่าง by เก่งแอร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ